จากเรื่องของน้ำท่วมครับคุณผู้ชมคุณธนิการ กรณีที่ ทุกสื่อนำเสนอเรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสที่ลงไปถ่ายภาพกับจระเข้แล้วถูกจระเข้งับบาดเจ็บนะครับก็ถูกตีแผ่ออกไปในวงกว้างแต่อีกด้านหนึ่งนะครับที่เราจะต้องไปดูก็คือแล้วป้ายต่างๆที่ไปเตือนนักท่องเที่ยวว่าอย่าไปเข้าใกล้จระเข้หรือต้องระมัดระวังในพื้นที่นั้นเป็นพิเศษมีมากน้อยแค่ไหนผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปจุดที่นักท่องเที่ยวสองคนสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสเจอกับจระเข้ที่คลองลำตะคองนี่แหละครับคือพื้นที่นี้เป็นคุ้งน้ำมีจระเข้เยอะแล้วน้ำลึกประมาณสามเมตรเศษด้วยกันครับพอไปดูในพื้นที่มันก็จะเป็นน้ำตกผากล้วยไม้น้ำตกเหวสุวัต
ค่ะ
พบป้ายแจ้งเตือนเรื่องจระเข้กับห้ามลงว่ายน้ำแต่สังเกตดูมีสองป้ายเท่านั้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ดำเนินการติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นป้ายขนาดความกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งป้ายจุดที่สังเกตก็คือหน้าปากทางเข้าหรือว่ารายทางที่ผู้สื่อข่าวเดินทางเข้าไปสำรวจไม่มีป้ายเตือนให้ระวังเรื่องของจระเข้ก็เลยตั้งคำถามมาว่าป้ายมันพอหรือเปล่าที่จะสื่อสารไปถึงนักท่องเที่ยว ตลอดเส้นทางผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะไปสอบถามนักท่องเที่ยวสอบถามคนที่เกี่ยวข้องก็มองต่างมุมกันออกไปแหละครับบางส่วนก็มองว่าคลองลำตะคองเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติดูน้ำตกผากล้วยไม้น้ำตกเหวสุวัตและ หลายคนก็รู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดีว่าต้องระวังจระเข้หลายคนก็ให้ข้อมูลมองว่าควรที่จะต้องมีป้ายให้เพิ่มมากขึ้นหรือไม่เพราะว่าที่แห่งนี้มันมีจระเข้น้ำจืดอยู่แล้ว สี่ห้า ปีก่อนคุณธนิการก็เคยเกิดข่าวคราวคล้ายๆแบบนี้แล้วเงียบหายไปมาดังอีกทีหนึ่งก็สองสามีภรรยาชาวฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญทั้งเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าหลายคนก็รู้หลายคนก็ไม่รู้นะคะ ว่ามีจระเข้น้ำจืดอยู่นะคะ อันนี้ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ